ตื่นเช้าๆก็พาไก่ออกมาหากินหญ้าครับ นี่แหละคือชีวิตของชาวนาโดยแท้จริง แต่ตอนนี้ก็ เมื่อคืนนี่มีฝนรินมาหน่อยนึงครับ บรรยากาศก็ สดชื่นขึ้นครับ ต้นไม้ต้นไหลก็ ไก่เลี้ยงไว้นี่ก็มีคนมาขอแบ่งไปเรื่อยแหละครับ มื้อละ2โตมื้อละโตมื้อละ4โตก็มีครับ มันสิมีหลายขนาด ไล่กันมาครับ ขนาดที่ พอแบ่งก็สิเอามาไว้นะครับ เอามาไว้สนามไก่ ส่วนขนาดน้อยอนุบาลอยู่เทิงบ้านพุ่นล่ะครับ อนุบาล การอนุบาลของเฮานี่สิบ่แยกไก่น้อยเอามาเลี้ยงต่างหากครับ สิให้อยู่กับแม่ ให้แม่เต้าเอาความอบอุ่นซะเกินนะครับ คล้ายๆกันกับ เด็กน้อยกินนมแม่นี่ล่ะ สร้างภูมิคุ้มกัน นะครับ อยู่อกแม่ได้ประมาณสักเดือนหนึ่งนะครับ เดือนกว่าๆเฮาก็จั่งค่อยแยก เลี้ยง ปล่อยบ่ได้ครับ ไก่ใหญ่เตะไก่ใหญ่จิก เคยปล่อยเคยนี่มันแรกๆเสียไก่หมดครับ ถึกตีถึกจิกถึกตี พิการ ขาหักปีกหักลางเทื่อก็ตายตัวใหญ่เตะ เฮาก็เลยแยกไก่ใหญ่ไก่น้อยไก่ขนาด3เดือน ไก่ขนาด2เดือน ก็เลยเป็นไก่เป็นทอดๆครับส่วนนี้ ถ้าปล่อย นะครับสิ่งที่มันกลัวคือกาครับ กานี่สิวนมาเลยครับมาอุ้มเอาซุ่มน้อยๆ กุ๊ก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  สิลองเรียกไก่เบิ่งครับกุ๊ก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 บินมาแล้วครับบินมากันแล้ว กุ๊ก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  รุ่นนี้ประมาณ3เดือนกว่าๆนะครับนี่รุ่นนี้ ตอนนี้กิโล4ขีด โดยประมาณครับ อาหารเฮาก็ ข้าวปลายแหน่รำแหน่ผสมกันครับ เวลาเอาเข้าไปสีก็ เฮาก็เอารำมานำครับ สีข้าวนี่สีฟรีนะครับ แต่ว่ารำกับข้าวปลายเฮาก็ ซื้อเขานะครับ ฝากพี่น้องนะครับ เพื่อกำลังใจกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้นะ ชาวไร่ชาวนา ถ้าพี่น้องกดติดตาม ก็จะได้เบิ่งความเคลื่อนไหวนะครับ เป็นหมู่กันเป็นเพื่อนกันฮักกันแพงกันครับ ตัวนั้น1,000ได้ตัวนั้น ก็เมื่อวานนี่ล่มครับ ล่มมาก คอกไก่มุนมัด จะได้ซ่อมอยู่ครับมันนี่ ตกลงมาข้างล่างเลย คอก ครับคอกจังซี่ล่ะกะโลงโกงเก่งสิล่ะไก่บ่ตายห่า อากาศถ่ายเท มันก็นอนน้ำเล่าไม้ไผ่ ครับ ยามคืนมา มานอนหม่องใดก็ขี้สิหลายครับขี้ไก่ ขี้ไก่เวลาแห้งแล้วเราก็ไปกวาด บรรจุใส่ กระสอบ ขายได้ครับ นี่ครับเบิ่งขี้มันครับมานอนใส่สิมีขี้ครับ อันนี้ยังบ่กวาดครับ กวาดได้เราก็บรรจุ ใส่กระสอบไว้เต็มกระสอบเราก็มัด นะครับ ผมสิเปลี่ยนสนามไก่เป็นที่พักปลาน้อยครับ จะได้ปลาน้อยขึ้นมาไว้ขายตัวละบาทตัวละ50ตอนนี้โรคปลากำลังหลายแล้วนะครับ แล้วก็เอา ผาแยงมาสอนปลาลูกปลาน้อยครับอยู่สระข้างหลังพุ่นน้ำ สระข้างหลังพุ่นสิหนักไปทางลูกปลาตะเพียน แต่อยู่นี่ลูกปลาสลิดกับลูกปลานิล หลาย อยู่นี่ ก็เสียวขึ้นมาเสียวน้ำปล่อยใส่ในสังเวียนไก่แหละครับ ใส่ออกซิเจนแล้วก็ พี่น้องเขามาจากได้ปลาเขาก็สิ เอาขึ้นขายนะครับ จับขาย จักหน่อยฝนลงมานี่ผู้ใดมีสาใหม่ๆก็มาเอานะครับเด้อปลาสลิดปลานิล ปลาตะเพียนครับลูกปลา ขายตามขนาดตามอายุ ตัวน้อยก็ราคาน้อยตัวใหญ่ขึ้นมาก็ราคาหลายนะครับ แค่นี้กันนะครับเช้านี้ครับ สวัสดีครับ